ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 39 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Surat Thani
ข้าวโดยสารเรียบร้อยครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ